เราถ่ายกับนางแบบที่เขาเป็นมืออาชีพมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง ฮึบตัวเองนิดนึงนะครับ
ดีไหม
เก่งอ่ะ
ไม่ต้องเก่ง
ดูดิบีบมือเปียกหมดแล้วเนี่ย
เก่งอะไรคนเยอะแยะพี่ปั๊บ
ไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เปิดซิกแพคมาแล้วรอบนึงโอ้
เฮ้ย
ย
มันไม่ใช่ มันไม่ได้เปิดแปดเลย
เปิดแปด จังหวะลงคือกลัวมากกลัวพลาดแล้วแบบเล่นน้ำเลยค่ะ
ครับ
มันไหมเมื่อกี้สนุกไหม
สนุกค่ะแต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นึงอะตอนขึ้นมันตึ้งอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ขากลับจะมันอย่างนี้
ก็เลยหลังๆก็เลยโอเคเดี๋ยวดูพี่เขาก่อนว่าพี่เขา
พี่เขาบอกแล้วขากลับแรงกว่านี้นะฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่ฮะ ขี้โกงอ่ะ เลยเขาหน้าเล็กก็ด้วยครับแล้วก็หน้าชัดเนี่ยได้แล้วเนี่ยถ่ายแล้วเยอะแยะ สุดยอดอ่ะไม่เป็นไรเลย ขอบคุณครับ
โอ้มองปุ่น
มันใส่แว่นอันนี้ใช่ไหม
ไม่ชอบพี่ปั๊บแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ
แน่
ต้นไม้นี้สวยมากเลยค่ะพิกัด
ตรงนี้นะ
ต้องบอกไหม ต้องเป็นแบบ ความลับไหมอ่ะพิกัดก่อน
อุ้มหน่อยนะ นอนแล้ว อึ๊บอ้าย โอ้ยหลวยสูจ้ะ
ปล่อยปากเลยนะปล่อยปากปล่อยปาก
ไม่น่าปล่อยปากว่ะ
ดีนะไม่น่าปล่อยปาก
ปล่อยป่าไม่ให้จือ
เฮ้ย <laughs> อยากให้เห็นท่าชื่อปาก
ชื่อปากหน่อยค่ะชื่อปากหน่อยค่ะ
เหมือนจะโดนล้อเลียนเล็กน้อยอย่างเงี้ยเพราะชอบบอกว่าเวลาเตยถ่ายเตยชอบทำหน้าแบบ
เสร็จแล้วเหรอครับ